ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ทีนี้ผมเรียนอีกตำราหนึ่ง ผมไปเรียนโรงเรียนเสนารักษ์ ทหารกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยเขตอีสานใต้ หมอเนี่ย ชื่อหมอชัยแล้วก็สมมุตินะครับ ชื่อหมอชัยซึ่งจริงมันก็ชื่อหมอชัย
อ้าวแล้วจะสมมติทำไม
สมมุติบางทีมันจะเดาว่าจริงไม่จริงเนี่ย
โอเคโอเค
เขาบอกผมว่า ทหารสนามหลวง การรักษาเรามี attack rate เป็นไง attack rate คือ ใช้โดสหรือปริมาณจู่โจม ทุบให้แม่งตายตั้งแต่แรกเลย ภาษาไทยเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมเหมือนอย่างที่มันทำกับเรานะ มันตัดไฟไม่ให้เกิดเลย ฮะ จะก่อสู่แข็งไม่ได้เพราะมันดื้อยาครับเพราะนั้นมันใช้ attack rate คือ มันเล่นไม่ให้เราเกิดเลยชูสามนิ้วก็ไม่ได้ไปตรวจสอบแล้ว ทุกวันนี้คนที่ไปตรวจสอบราชภัฏ โดนแป๊กหมดนะครับห้ามออกนอกประเทศ นะมันเล่นแรงอ่ะ คุณทำลายศัตรูเนี่ยประธานเหมาไม่รู้ประธานเหมาเรียนหมอมาหรือเปล่านะ ประธานเหมาผมอ้างบ่อยๆนะครับคนฟังบ่อยอาจจะจำได้แล้วนะ ประธานเหมาสอนว่าเวลาคุณจะดัดไม้ที่โค้งงอ ต้องดัดให้มันเกินจริงไหมไอ้พอจริงไหมแ
ครับ
ครับ
ต่เก็บงอมันต้องดัดเกินไปหน่อยหนึ่ง
ครับ
ถ้ามึงดัดตรงมึงวางไว้เดี๋ยวมันงองออีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ต้องดัดไปเกินนิดนึง
ต้องดัดให้เกิน
มันจะได้กลับมาพอดี
ดัดเพื่อ
อ่ากลับมาพอดี
เออกลับมาพอดี ถ้าคุณดัดเกินมากๆมันงออีกทางหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้อันนี้หลักนี้สมเจียมก็ใช้ตอนวิจารณ์นิติราษฎร์ที่เอาแค่แก้ไขนะไม่เอายกเลิกอ่า
อ๋อ
อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คุณต้องทำลายให้มันราบครับ
อืม
คือคุณต้องชูสหรัฐเลยคุณไปชูต่ำกว่านั้นไม่ได้ชูต่ำกว่านั้นมันดื้อยาเพราะไอ้ หนึ่งหนึ่งสองคุณเรียกไอ้เฮียนี่แม่งคิดไม่ซื่อแล้วใช่ป่ะ
ชูสูงกว่านั้นแล้วครับ สูงกว่านั้นไหม
คุณก็ไม่ต้องประกาศสูงวันนั้นติดคุกไม่ต้องประกาศครับล้มแม่งเลยก็ประกาศแบบใต้ดิน
เอาแล้วสาธารณะมันไม่ติดคุกเหรอครับ
ไม่ติด
สาธารณะมันก็บอกในในตัวอยู่แล้วนะ
ก็ติดครับ
คุณซ่อนอย่าไปบอกมันที่จะติดได้ไงวะ
เออ เอาก็ผมบอกแล้วถ้าเสนอสูงกว่านั้นแล้วก็ซ่อนไว้ล่ะ
มึงอาจจะ ผมเสนอไงผมเสนอหมายถึงว่าถึงเวลาปุ๊บนะพร้อมครับวันเดือนปีนอจบไม่มีกษัตริย์จบองคมนตรีไม่มีจบ เพราะมันจะออกมาครับ สมัยทักษิณเนี่ยนะทั้งผัวทั้งเมียออกมาเลยนะแต่งชุดนอน เออโควิดมายัง ไอ้โควิดนี่ไม่ยอมโควิดวัฒนะไม่ยอมมานะเพราะโควิดมันบอกไอ้บ้างบอกไอ้โควิด กูจะปฏิวัตินะ เฮ้ยไม่จริงหรอก ใครสั่งมึงปากแดงไม่ใช่ปากแดงพ่อสั่ง ในหลวงสั่ง เฮ้ยไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกจนกระทั่งไปหา ไอ้โควิดมายังอันนี้คือสิ่งที่ในหลวงพูดนะ
โอ้ลุงไปเอาไว้นี่เดี๋ยวลุงโกวิทผม
มีหลักฐาน
ผมเล่า
ซวยอีก
นะ
โกหก
เดี๋ยวลุงโกวิทผมซวยอีก
มันซวยอยู่แล้วนั่นแหละทุกวันนี้ไอ้โกวิทที่เป็นคนของเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ไม่ใช่กับปากแดงนะ
ไม่จริง ไม่จริงครับ
โกวิทที่เป็นตำรวจวังโกวิทวัฒนะนะ เออแล้วตอนหลังเขาให้มาเป็นรองนายกแล้วดื้อๆเขาเลยเขี่ยทิ้งไปเลยนะ มันเป็นอย่างนี้ครับถึงเวลานั้นคุณจะต้อง scenario จำลองสถานการณ์ครับว่าถึงวันเวลานั้นในหลวงจะออกมาแล้วอาจจะเป็น คงไม่ออก <laughs> ตายแล้ว ใครก็แล้วแต่เป็นเจ้าสิรินธรกันเถอะ หรืออาจจะเป็นอุบลรัตน์หรืออาจจะเป็นเสี่ยโอก็ได้ ออกมาแล้ว คุณก็ต้องล้มมันอย่างเดียวถ้าคุณทำท่าล้มนะมันหนีครับคุณไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำในหลวงหรอกมันหนีก่อนเยอรมันพูดเลยไอ้นี่ก็ไปจีนพูด ต่างคนต่างมีที่ไปมันซื้อที่ไว้หมดแล้ว
อย่าง อย่างนี้ครับลุงถ้าลุงยืนยันอย่างนั้นอ่าคำถามตรงนี้อาจจะซีเรียสหน่อยนะครับ
เออ คุณเคยถามซีเรียสด้วยไหมนะ
คุณทัก คุณทักษิณกับแนวทางของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ไม่ได้ไปแนวทางแบบที่ลุงบอกเลยแม้แต่นิดเดียวก็คือไม่มีการล้มมันแต่ว่าจะเข้ากับระบอบใหม่
เออ
รอเข้ากับรัชสมัยใหม่
อืม
ไม่ไม่ได้ต่อต้านหรือว่า
อืม
ล้มมันอย่างเดียวแบบที่ลุงต้องการหรือหรือว่าลุงบอก แล้วสังคมมันจะไปยังไง
มันเรื่องของเขาผมไม่เกี่ยว
ปัญหามีอยู่ครับ
และและและอีก
แต่ถ้าถ้าเขาไม่ทำเรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับผม
ที่ที่ที่ผมบอกว่ามันมันเชื่อมโยงกันนะคือว่าถ้าภายในประเทศหรือว่าในตัวแกนพรรคระดับที่เป็นหลักทางการเมืองภายในประเทศเอง ทางข้างนอกผู้ที่เป็นผู้ลี้ภัยเองบางส่วนที่มีได้รับความช่วยเหลือกับฝ่ายภายในบางกลุ่มก็จำเป็นต้องเสนอแนวทางรูปแบบเดียวกับข้างในหรือเปล่า
ข้อที่หนึ่งนะ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งข้อที่หนึ่ง ผมไม่สนใจเรื่องคุณทักษิณจะคิดยังไงไม่เกี่ยว คนที่ได้รับผลก็คือประชาชนนะครับทักษิณไม่เกี่ยวทักษิณสบายแล้วอยู่ดูไบรวยกว่าเดิม แล้วเขาคงจะบอกพี่น้องเขาเลิกเลิกเถอะทีแต่ประเทศนี้นะ ยิ่งทำยิ่งชิบหายปล่อยแม่งไปเถอะ อันนี้อันที่หนึ่ง ไม่ใช่เรื่องของเขา เป็นเรื่องของประชาชน อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งผมจะติงไว้นิดหนึ่งคุณอาจจะเถียงนะ
ใช่แน่นอนครับ
ถ้าประชาชนเอายังไงทักษิณไม่ปฏิเสธหรอก นะ ประชาชนไม่สู้ทักษิณก็ไม่ได้ว่าอะไรประชาชนสู้ทักษิณก็ไม่ได้ว่าอะไร
เอาผมเถียงนิดนึงถ้าประชาชนเขาบอกว่ารอพรรคเริ่มรอทักษิณเริ่ม
ก็ก็เรื่องของประชาชนเรื่องของประชาชนครับก็ช่างแม่มันก็รอเหมือนคนยิวรอรอจนมึงตายห่าหมดจนมาตั้งประเทศอิสราเอลทุกวันนี้
คือก็เพราะว่าทิศทางของทักษิณแล้วเป็นเป็นแบบนี้
ก็บอกว่าให้ประชาชน เอา
แล้วคุณลุงบอกว่าทิศทางคุณลุงคือสู้แล้วปัญหาคือตอนนี้มวลชนของเราส่วนใหญ่เป็นมวลชนที่ขึ้นกับการนำของ
แล้วมันยังไง
แนวทาง
ทักษิณ
ก็ก็ก็ช่างมันนี่ก็ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้มันตายหงตายหาให้หมดจบ
แนวทางการนำของทักษิณ นี่ลุงว่าทักษิณเหรอเนี่ย
ไม่ได้ว่าคุณก็สมมุติผมก็สมมุติตามไง
อ่า
ก็ตายให้หมดแบบคนยิวสมัยฮิตเลอร์ครับ แล้วพอตายเหลือไม่กี่คนก็มาตั้งเป็นอิสราเอล
เขาบอกเพราะเพราะเขาไม่อยากตายนี่แหละเขาเลยใช้วิธีนี้สู้เออ
ทีนี้สู้ชิบหายเลย ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่คุณกับผมไม่ได้ว่าอะไรก็เรื่องของคุณประชาธิปไตยคุณจะสู้ไม่สู้คุณจะเป็นศัตรูกับผมก็ได้ แล้วแต่คุณผมไม่ได้ว่าอะไรผมต้องการคนที่สู้ครับ
คือปัญหาคือคนกลัวตายนะครับ
เออ คนกลัวตายก็อยู่ไปที่ก็แล้วพวกยิวมันตายมันกลัวมันมันกลัวแล้วมันตายปะตายหมดเลยครับคนจีนที่เทียนจินตายสามแสนฝังอยู่กลางเมืองเลยนะ ญี่ปุ่นมีไม่รู้ถึงพันนะแบบแม่งฆ่าหมดเลย มันก็คืออย่างนั้นน่ะแหละคนกลัวกลัวแล้วมันรอดหรือเปล่า พระเจ้าตากสินกู้ประเทศพระเจ้าตากสินไม่กลัวตายเหรอ ฮะ ตอนนั้นพม่ายึดทุกตารางนิ้วนะถึงต้องไปจันทบุรีสู้ทางเรือครับไปให้พ่อค้าจีนต่อเรือเพราะว่าบนบกคุณอยู่ไม่ได้พม่ามันเผาหมด พม่ามันจะลบประเทศไทยออกจากแผนที่ไม่ใช่พม่าขอโทษนะครับขอโทษองซานซูจีนะศักดินาสมัยนู้นนะนะ ศักดินาซึ่งอยู่ในดินแดนพม่ามันต้องการล้างประเทศออกจากแผนที่ เพราะประเทศไทยอยุธยาไปแข่งกับมันเป็นเมืองท่าเหมือนกันครับมันจะเอามอตมะไอ้อะไรของมันนะปัจจุบันเรียกอะไรวะ เมืองทวายเมืองทุกอย่างฮะ มันแข่งกันครับมันอยู่ตะวันตก เราอยู่ตะวันออกใช่ไหม เราเป็นชุมทางสุวรรณภูมิเนี่ยมันต้องการลบออกจากแผนที่ครับ ถ้าพระเจ้าตากคิดอย่างนี้ล่ะก็ก็สู้ไม่มีทางชนะมีตั้งเก้าก๊กนะกูบอกมึงนะแตกแยกหนักกว่านี้อีกมีตั้งเก้าก๊ก มันก็คืออย่างนี้เพราะฉะนั้น มันเป็นหน้าที่ประชาชนก็ประชาชนไม่สู้ประชาชนบอกว่าทักษิณไม่สู้กูไม่สู้ ก็เรื่องของมึงจบ
ถ้าถ้าถ้าว่ากันตามบริบทสังคมตอนเนี้ยเราจะบอกว่าข้อหาล้มเจ้ามันไม่มีอยู่จริงป่ะเพราะว่าเป็นราชอาณาจักรที่ไม่มีพระราชา
ครับ
มันไม่ใช่หรอกอย่าไปสำนวนเลยมันมีแต่มันยังไม่ตั้ง
อ้าวก็ยังไม่ตั้งนั่นแหละแปลว่ายังไม่มีไง
มันมันเป็นระบอบมันไม่ใช่แต่ไหนแต่ไรนะมันมีอยู่ตลอดทุกวันนี้ไม่มีก็คือมีครับ มันไม่มีได้ไงมันตายหนักกว่าเดิมอีกตอนมันอยู่มึงก็อยู่กันไป
คือคือ
แบ่งหรือตอนนี้มึงต้องใส่ชุดดำไว้ทุกข์มีไม่มี
คือคุณจอมเข้าใจผิดเรื่องคำว่าล้มเจ้าคือไม่ได้ล้มแค่ตัวกษัตริย์
เออ ใช่
แต่ล้มทั้งสถาบัน
แต่ไม่มีกฎหมายมาตราเกี่ยวกับนี่หรือเปล่า
กฎหมาย
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ใน
มันมัน
ไม่เกี่ยว
ประเทศไทยมีกฎหมายจอม
ไม่หมายถึง หมายถึงหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันคุ้มครองตัวกษัตริย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าข้อหาหนึ่งสองนี่คือข้อหาที่ที่เขาบอกว่าใช้ข้อหาล้มเจ้าดังนั้นตอนนี้มันไม่มีตำแหน่งกษัตริย์ที่เป็นตัวบุคคลน่ะ
ไม่เกี่ยวครับไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง แล้วมีราชวงศ์ไหมครับมีสถาบันกษัตริย์ไหมครับ
แล้วคุณตีความหนึ่งสองว่ายังไงตอนนี้คุ้มครองใครครับ
คุณ
มันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวคุณก็กลับไปสู้คดีได้มาเถียงกันทำไมกูไม่เข้าใจ
คำคำว่าเจ้าคืออะไรครับคำว่าเจ้าหมายถึงกษัตริย์คนเดียวเหรอครับผมถามจริงๆ
ก็ผมถึงได้บอกว่ามันไม่มีข้อหาล้มเจ้าเพราะตัวบทมันมีแค่ข้อหาล้ม
ไอ้ไอ้สองคนนี้นี่
สามคนสี่คน
คุณจะเชิญเขามาทำไมคุณก็เถียงกันเองเนี่ยฮะ
มีครับ มีครับการล้มเจ้ามีครับ
ข้อหาข้อหามาตราอะไรครับ
ไม่มีตามมาตราแต่มีข้อหานี้
อ้าวแล้วไหนบอกมี ผมหมายถึงตัวบทกฎหมายมันไม่มี
มีข้อหา อ๋อ ทางตรงบทกฎหมายมันก็ไม่มีหรอกแต่ว่าปัญหาคือ
ก็ใช่ไงผมถามเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การ
นี้
ไอ้
ปฏิบัติการปฏิบัติเรื่องการล้มเจ้า
ฟังหน่อยสิวะ
อ๋อ
มี
ขอไปขอไปลืมลืมลุงสนาม
มึงยังมีกฎหมายอยู่เหรอไอ้จอม
ลืมลุงสนามหลวง
มึงบ้าเปล่าประเทศนี้มีกฎหมายฮะมีกฎหมายจริงนะคอสชโดนยิงเป้าแล้วจริงเปล่า
ยึดอำนาจเหรอ
ร้อยสิบสามเป็นกบฏ กษัตริย์ก็โดนยิงเป้าเขาเป็นกบฏ ร้อยสิบสามเนี่ยมันยกเว้นว่ากษัตริย์ยึดอำนาจได้คสชยึดอำนาจได้เพราะไม่เรียบร้อยมีมืออ่านมีไหม ไอ้ กฎหมายอาญามาตราร้อยสิบสามมันมีไหมยกเว้นยกเว้นสถานการณ์ไม่เรียบยกเว้นเป็นกษัตริย์มีมันไม่ได้ยกเว้นนะ จริงๆในทางปฏิบัติผมบอกตรงๆนะ กฎหมายอาญาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพราะมันไม่เคยฉีกจริงไหมใช่เปล่า
ครับ
รัฐธรรมนูญอ่าอ่าผมเล่นตรรกะคุณนะ
อ่ามามามา
จริงๆอะนะกษัตริย์คสชต้องถูกประหารหมดเลยนะเพราะอะไรเพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่มีคุณอ้างมาตราแปดไม่ได้มันฉีกไปแล้ว
อ๋อโดนฉีกจังหวะที่โดนฉีกเนี่ยคือ
โดนฉีกนี่นะกษัตริย์ก็ไม่มี
แต่เขา แต่ตอนนี้เขาเขียนใหม่แล้ว
มาตรา คุณก็เอาต่อนะดิ
คุณแค่คุณฉีกคุณก็ผิดผิดมาตราล้มล้างแล้ว
เออใช่จริงๆมันใช่
จริงๆร้อยสิบสามนะไม่ได้ยกเว้น
อืม
ร้อยสิบสามไม่ได้บอกยกเว้นกษัตริย์หรือยกเว้นคสชยกเว้นสถานการณ์นี่เรียบร้อยมันทำได้ไม่มียกเว้นนะร้อยสิบสามไม่มียกเว้น
ก็ไม่มีครับ จริงๆมีนะ
ไม่มียกเว้นกษัตริย์ด้วย
ต้องมีผู้รับสนองไง
ยกเว้นครับ ยกเว้นครับยกเว้นกษัตริย์เพราะมีรัฐธรรมนูญกฎหมายแม่ใหญ่กว่ามีมาตราแปด
ยกเว้นอะไร มันฉีกแล้ว มันฉีกแล้ว
มีมาตราแปด
ฉีกแล้วฉีกไปแล้ว
มันฉีกแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อฉีกไปแล้วเหรอ
เออกฎหมายอาญาถูกฉีกไปแล้ว
ก็มันยึดอำนาจมันฉีกแล้ว
อ่า
อ๋อ
อ่า
ไงไม่มี
คือตอนที่ฉีกรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีมาตราแปดแล้ว
กษัตริย์ก็ไม่มีกษัตริย์ก็
เป็นสุญญากาศทางกฎหมาย
ไม่ใช่กษัตริย์มีเพราะอะไรกษัตริย์มีเพราะมีรัฐธรรมนูญมึงฉีกแล้วไม่มีกษัตริย์แล้ว
อ๋อ
อ๋อจังหวะนั้นจริงๆคือคือถ้า
ไม่มีอะไรเลยกษัตริย์ก็ไม่มี
สมมติสมมติถ้าเป็นเสื้อแดงประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญปึ้งก็คือจะโดนข้อหาล้มเจ้าแน่ๆแต่คสชไม่โดน
ไม่มีอะไรเลย มีแต่กฎหมายอาญา เออ
อ๋อ
อ๋อ
กฎหมายอาญาไม่ได้ถูก
กฎหมายอาญาไม่ถูกยกเลิก
กฎหมายอาญาไม่ได้ขึ้นกับรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ทีนี้ปัญหาคือว่ากฎหมายอาญาจะอ้างได้จะอ้างเอาผิดได้เนี่ยมันต้องอ้างไปถึงมาตราแปดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันต้องอ้างมาตราแปดตลอด
มันไม่เกี่ยวหรอก
ดังนั้นถ้าจังหวะที่เขาฉีกไปแล้วเนี่ยกฎหมาย
คือ
อาญาที่เป็นกฎหมายลูกมันมันต้องไม่มีผลโดยโดยปริยาย
รัฐธรรมนูญมึงอย่าไปอ้าง
ถ้างั้นก็
หรือเปล่า
รัฐธรรมนูญ
ไม่มีผลสักข้อ
ใช่ไหม
ไอ้ที่มึงอ้างเพราะมึงไม่สู้เพราะมันมีอำนาจมันฉีกรัฐธรรมนูญมึงไม่ต้องอ้างรัฐมาตราไหนมันฉีกทั้งฉบับ แล้วจริงๆอะนะ ขอโทษนะครับมันคล้ายๆว่าหลอกเด็กมันเล่นโกลเนี่ยนะ กษัตริย์มีเพราะอะไรกษัตริย์มีเพราะมีรัฐธรรมนูญจริงไหมถ้ามีรัฐธรรมนูญไม่มีกษัตริย์
ครับ
กษัตริย์มีเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีถ้าคุณเขียนใหม่แล้วคุณไม่มีหมวดกษัตริย์คือไม่มีกษัตริย์คุณไม่ต้องไปเขียนว่ายกเลิกนะ
อืม
คุณไม่เขียนหมวดกษัตริย์คือไม่มีกษัตริย์ประเทศอื่นไม่ได้เขียนยกเลิกแต่ไม่ไม่มีกษัตริย์เขาไม่เขียนไม่เขียนคือไม่มีเพราะไม่มีก็มีองคมนตรีไม่มีงบเทิดทูนสถาบันไม่มีหาสำหรับเราก็มีเพราะเขาไม่ได้เขียนจบ
ครับ
ถ้าว่าการรัฐธรรมนูญมีปุ๊บมึงฉีกปุ๊บหมดแล้วไม่มีอะไรเลย
ครับ
แล้วมันก็ประกาศขึ้นมาเอง
แล้วตอนที่ฉีกอ่ะ ไม่มีรัฐธรรมนูญแล้ว แล้วทำไมเราไม่ไปสู้มันล้มมันตอนนั้นเพราะมันไม่มีกฎหมายแล้วไง
ก็แบบตุรกีไงมัน
เขามี
เออ
ฉีกปุ๊บ
ปืนไง
ใช่เหมือนตุรกี
มันก็ล้มมาเลยจบ
เขามีปืนไงเขาออกกันเต็มถนนเลยแต่เขามีปืนมีรถถังไง
ปัญหาคือ ก็กลัวกันหมดไง
ไม่ใช่มันฉีกปุ๊บแม่งมีธงเหลืองมีดอกไม้ดอกกุหลาบทหารนะดีนะช่วยล้มระบอบทัก
เอ้ยแต่แต่รัฐประหารปีห้าเจ็ดพอหลังจากนั้นวันหนึ่งก็มีคนไปชุมนุม
ออกแน่นอนออกเต็มถนนเลย
หลังไม่ใช่แค่วันหนึ่งหลายวันเลยต่อเนื่องเลย
ตั้งแต่วันแรกไปตั้งแต่วันแรกเลย
ตั้งแต่วันแรกผมก็ไปตั้งแต่วันแรกเหมือนกันตั้งแต่ที่หอศิลป์แล้วต่อมาก็มีที่อนุสาวรีย์ต้องมีทั่วกรุงเทพ
อืม
เขาถึงบอกไง
ต่อมาก็ก็โดนพวกทหารออกมาปราบอะไรไม่มาปราบออกมาแบบนั่งรถ มากันเป็นขบวนเลย
นี่
คนก็หนีหมด
เลนินเขียนเรื่อง State and Revolution นะครับไอ้ที่สมศักดิ์เรียกอะไรกำชงกำชี้เนี่ยนะก็คือว่าด้วยอำนาจรัฐ ประธานเหมาพูดคำเดียวสั้นๆอำนาจรัฐเกิดจากปากกระบอกปืน ผู้ใดคุมทหารผู้คุมอำนาจรัฐ เพราะฉะนั้นนะครับ อำนาจสูงสุดตั้งแต่โบราณกาลคืออำนาจทหาร สมัยพระถังซัมจั๋งเนี่ยเดินทางมาแถวนี้สุวรรณภูมินะมีประมาณหกราชอาณาจักรรวมกัน เป็นสหราชอาณาจักรนะครับ
นะ
แต่ละอาณาจักรนี่มีจักรพรรดินะแล้วรวมว่านี่มีมหาจักรพรรดิ
อ๋อยุคชวาราวดีอะไรพวกนี้ป่ะ
อ่ามหาจักรพรรดิเนี่ยนะ คือคนที่คุมกำลังทหารครับทั้งหมด ขึ้นอยู่กับคนนี้นะครับ สมัยโบราณคนคุมทหารคือ มหาจักรพรรดิสูงสุด
ครับ
แล้วในสหพันธรัฐถ้ามีนะครับประเทศรวมเป็นรัฐสหพันธรัฐนี่นะ
ฮะ
สหพันธรัฐนี่เมืองหลวงก็คือเมืองที่คุมอำนาจทหารนะครับปัจจุบันก็ใช้คุมอำนาจทหาร อำนาจสูงสุดคือทหารเพราะฉะนั้นอันนี้คือสุดยอด ประธานาธิบดีอเมริกาคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด เบอร์หนึ่งเลยนะคืออันนี้จะปลดนายพลคนไหนก็ได้ ผบ.สูงสุดคือประธานาธิบดีครับ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนจะกดนิวเคลียร์คือโอบามา
ครับ
ต่อไปอาจจะเป็นทรัมป์ผมไม่รู้นะหรือเป็นฮิลลารีแล้วแต่
ไอ้พวกนี้
ก่อนก่อนหน้านี้เรายกตัวอย่างเรื่องตอนตุรกีใช่ไหมมีรัฐประหารแล้วมีประชาชนออกมา
อ่า
แล้วตอนนั้นตอนหน้าทหารก็ต้องใหญ่ใช่ไหมต้องออกมาปราบทำไมประชาชนถึงสู้ได้อะ
คุณอยากรู้จริงๆใช่ไหม
อ่า
เขาสู้ในนามมุสลิมครับ
มันจะนามอะไรช่างแม่มาเถอะคุณก็อย่าไปเบี่ยงเบนเป็นอย่างอื่นช่างมัน
คือคนไม่คือคนที่ลุกขึ้นสู้กับปืนในจังหวะที่ตุรกีรัฐประหารเนี่ยเป็นเป็นส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม
ทุกประเทศ ไม่ต้องมุสลิมหรอกทุกประเทศถ้าอังกฤษวันนี้ทหารยึดอำนาจประชาชนออกมา
ครับ
อเมริกายึดอำนาจประชาชนไปเอาปืนนะออกมายิงเลยนะครับ รัฐธรรมนูญอเมริกาเขาเขียนฉบับหนึ่งนะว่า กองกำลังพลเรือน มีสิทธิ์ในการปกป้องสิทธิเสรีภาพ
ครับ
เขามียกเว้นนะถ้าหากว่าประชาชนถูกละเมิดสิทธินะประชาชนมีสิทธิ์ตั้งกองกำลังพลเรือนขึ้นสู้ครับ
ถ้าพูดถึงระบบจริงๆมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ใช้อาวุธสู้ มันเป็นอย่างนั้นคือเขาปล้นคุณ
ถ้า ถ้ายืนยันว่าอำนาจรัฐเป็นของประชาชนก็ต้องตั้งต้องกองกำลัง
อ่า
นี่
สู้เป็นเรื่องถูกต้องพี่
มันเขียนแก้งี้มาตราหกสิบห้ารัฐธรรมนูญ
ครับ
ประชาชนมีสิทธิ์ต่อสู้คัดค้านการได้มาด้วยอำนาจโดยวิธีทางที่ไม่ได้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยโดยสันติวิธีแล้วมันจะไปชนะ มึงต้องตัดเขาไปคุณต้องเขียนว่าทุกวิธีทางครับ ใช่ไหม
ครับ
มันใช้ปืนยึดอำนาจคุณคุณโดยสันติวิธีฮะเมื่อไหร่จะชนะอีกกี่ร้อยชาติ ถ้าอย่างนั้นมึงไม่ต้องพกปืนแล้วไม่ต้องมีปืนทหารไม่ต้องมีรถถัง ถ้าหาว่าคนเห็นด้วยมึงต้องใช้รถถังจริงไหมจอมฮะยึดอำนาจไม่ใช่รถถังใช้ไม้จิ้มฟันใช้ตะเกียบขอโทษยึดอำนาจยึดได้ไหมฮะยึดไม่ได้ใช้ปืน จริงๆตอนนี้บอกตรงๆคือปืนนั่นแหละ ตำรวจกลัวปืนไหมกลัวทุกคนกลัวปืนกลัวโดนจับ ทีแรกเอาง่ายๆก่อนเอาคำสั่งครู เอา ไอ โอ เอาปจว เดี๋ยวเราติดต่อต่างประเทศแล้ว รู้อยู่แล้วไอ้จอมอยู่ประเทศไหนพอร์ตรู้หมดแล้วนะมีใครบ้างรู้หมด กำลังติดต่อให้ เนี่ย ดอนปรมัตถ์วินัยกระทรวงต่างประเทศทำเรื่องขอความร่วมมือ ในฐานะเป็นมิตรประเทศเราจะช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ แต่ต้องส่งคดีหนึ่งสองมาอันนี้คือปจซึ่งยิงไม่มีผลนะครับอ่านดูปุ๊บเขาบอกว่า
ปฏิบัติการจิตวิทยาใช่ไหม
คือมันต้องการให้กลัวทีนี้ไอ้พวกเราก็เฮ้ยระวังนะระวังนะอย่ากดไลค์กดแชร์มันแค่ออกข่าวแล้วก็กลัวไปแล้ว นะออกข่าวที่เรากลัวข่าวแล้วก็ช่วยกันกลัวด้วยนะ ถ้าไม่เชื่อจับ ไปที่บ้านเลย
ครับ
ไปดักที่บงที่บ้านไอ้นี่แม่มึงทำงานกูรู้แม่มึง ออสเตรเลียฮะคนทำงาน ร้านอาหารโดนไล่ออกเพราะว่ามีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นเจ้า ไปสถานทูตกงสุลก็มีแต่เรื่องครับ บางคนพ่อแม่ตายก็มาเผาไม่ได้กลัว ใช่ไหมซึ่งยิงไม่ได้ด่าเจ้าเลยนะก็กลัวครับเป็นเสื้อแดง ใช้ทุกอย่างพอถึงขั้นหนักหน่อย ชุมนุมใช่ไหมวะ sniper แม่งเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือกลไกอำนาจรัฐมันใช้หลอกได้ก็หลอกหลอกไม่ได้ก็ปราบ ปราบไม่รู้เอาให้หนักเลย แล้วก็พยายามกล่อมครับคนไทยรักในหลวงวันนี้ไว้อะไรใครไม่มาไม่ชุดดำเดี๋ยวโดนเบิร์ดกะโหลก แล้วก็จะลามาเศร้าส้อยครับแต่ละคนมา ผมซาบซึ้งมากรุณาธิคุณมากครับผมไปตีแบดนะครับในหลวงมาบอกว่าเนี่ยลูกขนไก่อะไรว่าไปนู่นนะ ในหลวงมาสอนผมนะครับว่า ยังไม่มีศิลปะประจำรัชกาลที่เก้าโอ้ผมซาบซึ้งมากครับในหลวงมาตบบ่า สุเมธ งานยังไม่จบนะ ต้องปนอำนาจประชาชนต่อไปว่าไปนู่นคุณซาบซึ้งไอ้นี่คือเรื่องโกหกซึ่งมันใช้ทุกแบบ หลอกได้ก็หลอกครับมีพระคุณ มึงไม่เชื่อใช่ไหมจอมหัวแข็งจับแม่งเลยเออ ไม่เชื่อใช่ไหมไอ้จานิวมึงเดินไปรัชพัฒน์จับแม่งเลย คือมันเล่นอย่างเงี้ย
จับแม่ครับ จับแม่เขาด้วย
เออเออใช่อันนี้ แม่จานิวด้วยนะจับแม่ ปราบได้ก็ปราบเพราะถ้ามึงชุมนุมมากๆไอ้นปชยิงแม่งเลย
ในวัดด้วย
ถนนอโศกะเออเอาหมด
ไฟเย็นพบประชาชน
หากคนยึดยืนทนง ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น อย่ายอมแพ้มัน เท่านั้นก็พอ นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญไม่ท้อใช้เลือดเท่าไรหนอ ล้างสังคมสา ต่างลา อนาคตงดงาม แม้ไฟลุกลาม แผดเผา พรุ่งนี้ เปรียบชีวิตของเรา คล้ายเป็นดังเงา หนึ่งเท่าธุลี